สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะทุกคนจ๋ามาเบิง เฮ็ดนาแลออกจ้าพี่น้อง โอ้ยนี่นี่นี่ดีเด้อ
ของข้างกับเรา
อืมเน่าดอกนั่นเน่าเอาบ่ได้ดอกนี้งามนี่ นี่จ้าทุกคน นี่ เขาพอเฮ็ดแล้วเด้อจ้า ไปเขาไปหากันต่อว่าสิได้พ่อแกงบ่จ้ามื้อนี้รุ่นรุ่นจ้า
แล้วมันเห็ดปวกมาดอกง่ายเลยดิ
นี่จ้า นี่ อืม เห็ดนาแลเห็ดนาแล เห็ดนั่นแหละ เอาไปก่อนเป็นตัวประกัน โอ้ยเน่าแล้วรวยแล้วอันหนึ่งได้อันเดียวจ้ะพี่น้องนี่อีกดอกหนึงจ้ะพี่น้อง เอาได้บ่ล่ะจ้ะ เอาไปก่อนเนาะ เน่าบ่เน่าค่อยว่ากันอีกเทียนึงเออเอาได้อยู่จ้ะ แต่ต้องถือดีๆจ้ะทุกคน ไปไปจ้ะอีกดอกนึง หายากในจังน้อยจ้ะโอ้สองดอกดอกตูมพร้อมนี่พี่น้อง นี่ นี่จ้าเดี๋ยวก็ได้แกงเดี๋ยวก็ได้แกงหาอีกหาอีกนี่ โอ้ยเน่าแล้วตะกี้บ่เอาดอกดอกนี่ช่างมัน
เห็นเห็ดอยู่เด้อ
ได้ปะ
ก็เจ้ามาเลี้ยงควายเลี้ยงวัวแล้วมั้ง
นี่เออแข็งอยู่ดอกนี่ กับพี่อีกจ้าทุกคนจ้ะ พี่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  คน ดอกนี้รู้สึกว่าไปแล้ว ที่ได้ดอกนี้แล้วนี่ก็ดอกนี้ เออ นี่จ้า เอามานี่ ไปหาเบิ่งอีกจ้าหญ้างามจ้ะทุกคนเลยถ่ายเบิ่งจ้างามงาม งามดีทุ่งเป็นทุ่งหญ้า น้องเห็นมันปู เห็นมันปูสีชมพูจ้ะทุกคน นี่ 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 เกิดหลายอยู่จ้ะแต่ขี้คร้านเก็บจ้ะกินได้เด้อจ้ะเด้อทุกคนจ้ะนะคุณ ยาวลงลง คุณ คุณ คุณมาเอามันละจ้ะ เนาะขี้คร้านเก็บมันดอกน้อยจ้ะไปต่อจ้าทุกคนจ้ามันเอาได้ปะเนี่ย พอเห็ดปวกหมูนึงจ้ะทุกคนโอ้แข็งอยู่จ้า แข็งอยู่จ้ะพี่น้อง แข็งอยู่จ้าเอาได้อยู่จ้า ว้าวทุกคนจ้า นี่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 ความโชคดีของเฮามาแล้วจ้า พุ่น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 ว่ามีแค่นี้เด้อพุ่นพุ่นพี่น้องพุ่น พุ่นจ้าพุ่นจ้าพุ่นพุ่น พุ่นไปหอดพุ่นเลยพุ่น ว้าว แจ๋วแจ๋วแจ๋วมาเก็บมาเก็บ
อุ้ยกันนั่น
เออเอาได้แล้วเอาได้แล้วดึงเลย
เอาจับตาไว้มือหนึ่ง
เอามีดออกนะ
นั่งพับเพียบเรียบร้อย
เออเห็นเห็ดเว้ยเอาได้อยู่เนาะแข็งอยู่
ได้
อืม
เห็ดยังไง
เห็ดข่า
เห็ดข่า
เห็ดข่า โอ้ จะได้ไปปนอยู่ตัวนี้สนะ ว่ามันเห็ดอีหยังว่ามันเห็ดขาบ่เอ้ามันก็แม่นบ่วะมันเห็ดปวกตัวนี่วะ อืม อืม
เฮ็ดมันเกิดแล้วมันเกิดมาไม่ได้
อืม โชคดีอยู่สันคุ้มค่ามาอยู่
ถ้าฝนมาตกใส่มันสิแข็งดี
อืมแข็งอยู่ด้วยล่ะ ว่าเอาใส่ถือตาแหน่ท้อนอืม
ถึงเทิงถึงบ่มี
มีแค่นี้ไหม เดี๋ยวลงมาเห็นอยู่นี่ไหม เอาทั้งใดอันนั้นสิได้ขุดเอาเด้นั่นพุ่น เปิดดีๆให้เห็นนะให้ เอฟ ซี เห็นนะ ท่านได้ถ่ายรูปเลยเดี๋ยวถ่ายรูปภาพอันนี้ก่อน ถ่ายรูปภาพอันไว้ถ่าเห็ดปกก่อน อ่ะดู โอ้โหโหโห ไปแกงอยู่เด้อนี่ติว่ามันสิบ่ได้ปนเด้หาว่าเด้อ ถึงว่ามันสิแก่ก็บ่เป็นหยังนะจ๊ะทุกคน มันก็ยังพอได้อยู่จ้ะเอาได้อยู่จ้ะพี่น้อง ฮะเสียมท้อ อย่าหักท้อนเสียดายนั่น เอาเสียมเอาเสียมนั่นดอกตุ่มน่ะ
ดอกตูมสองดอก
<laughs> ดีตัวยังพอดีตัวมันยังเอาได้อยู่อ่ะแม่ เออ ต้นไม้อ่อนออกให้แน่น่ะมันบังทั้งข่อย เปิดสญาอยู่พุ่นจ้ะทุกคน อย่างน้อยเขาก็พอเห็นกันเด้องามอยู่เด้อเนาะ อืม
แต่ว่านางบานแล้ว
เสียแต่ว่าบานแล้วเด้แต่ว่างามอยู่ ได้อยู่จ้ะทุกคนนี
เกียบเต็มตาแล้ว
่ นั่น ฮ่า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 อย่าว่าเด้อพอเห็ดอยู่เด้อค่ะ จ้ะ เห็ดกระแปงจ้ะ ดอกแข็งๆอยู่จ้ะทุกคนแต่ว่าหันบ่หลายจ้ะ ไอ เห็ดมันอันนี้หมดจ้ะเน่าก็มีขึ้นไม้ก็มีจ้ะ นี่ เน่าไปก็มี คุณน้องสาวเก็บอยู่คุณจ้ะคุณ เปิด โอ้ นี่จ้ะเน่าบนที่ดอกนี่เออแข็งอยู่จ้ะ แข็งดีดี นั่น เสียมหลุด <laughs> เอ๊ะกล้องมันนี่เป็นยังคือขาวใช่ปะ นี่ ก็ถ่ายวิดีโอปกติคือขาวแต่นะ จ้าทุกคนจ้าตอนนี้ก็ พี่นุกอะ ยางมาหอดปลาใหญ่ปลา เคยมาเก็บเห็ดกระแปงหลายๆเลยเด้อจ้าทุกคน เขาก็มาเก็บมันก็มีอยู่พวกจ้าเห็ดแต่ว่าก็มีแต่เห็ดกระแปงนะจ้ะเนาะเห็ดเพิ่งขมนั่นรู้สึกว่า หมดแล้วจ้ะทุกคน บ่มีเลยจ้ะบ่มีจักดอกจ้ะทุกคน นี่เน่าบ่โอ้ยเน่าเลยจ้ะเสียดายเด้เนาะ อันนี้งามอยู่จ้ะ นี่ ห่างจ้ะทุกคนจ้ะเห็ดก็ได้ ใส่หมวกจ้ะ น้องสาวเอากระตา น้องสาวกระตากระตาหนึ่งอัน ไอ เอาไว้รถจ้ะทุกคน บ่เอากระตามาจ้ะ จะเอาหมวกที่ละพอดี พี่น้องจ้ะโอ้ยเน่าเสียดายด้วยนะดอกนั้นเอาได้บ่ โอ้ยเสียดายเออเออขาขาเสีย นี่ก็ดอกนี้ไงจ้ะทุกคนตายจนบ่หลาย นี่ดอกนี้ล่ะเอาได้บ่เออดอกนี้เอาได้อยู่จ้ะทุกคน นี่ โอ้ยดอกไงดอกงามพี่น้องไปเบิ่งเนี่ย เปิดเจอเลยจ้ะ ไปไปหาเบิ่งอีกจ้า พี่อีกดอกหนึงจ้ะทุกคน อึ๊บดอกนี้เอาได้อยู่จ้ะนี่แข็ง งามๆอยู่จ้ะพี่น้อง ดอกนั้นเอาได้ปะโอ้เอาได้อยู่จ้ะแข็ง นี่อีกนี่อีกนี่อีก คือ นี่ อึ๊บนี่ แข็งดีขนาดจ้ะ แข็งหวานจ้อยๆจ้ะ ทุกคนจ้ะปลานี่ได้ซ้ำนี่จ้ะ เติมกันก็สิเต็มตานั้นพอดีแล้วมั้งจ้ะทุกคน นี่จ้ะ สบายปลาเนาะจ้ะ อาจจะเงียบแน่ว่างเวียงแน่เนาะจ้ะเนาะบ่มีคนจ้ะพอเห็ดบ่ออกจ้ะ น้องสาวก็ ซ่อมเบิ่งมันเบิ่งเพิ่นสิขุดมัน ลองเบิ่งจ้ะว่าสิอั่น มีบ่มีหัวบ่ เสียมหน่อยปันเพิ่นสิขุดได้โอ้ อืม โอ้ยุงก็หลายพี่น้องเอ้ยยุงกัด พอซ้ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวไปฮอดบ้านที่ไป สรุปผลงานให้เบิ่งดอกเด้อจ้ะทุกคนจ้า ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจจ้าบ๊ายบายจ้าเดี๋ยวพอกันอยู่บ้านเนาะจ้ะเนาะจ้ะผลงานของเฮาจ้ะ ผลดีเจ็บเต็มตาผลดีจ้ะ ไปแกงหม้อใหญ่ผลดีจ้ะพี่น้อง ไปบ้านบ้านเนี่ยจ้า มาตัดขาเห็ดจ้ะพี่น้อง ตั้งไกลๆขากล่องมันก็เป็นใจ สรุปแล้วเป็นเห็ดปวกตาบด้วยจ้ะท่านผู้ชมค่ะ ดอกนี้ไงพี่น้อง
อืมว่าหันก็ดีๆอยู่
<laughs> มาเอาบางก็สวรรค์แหละติ
เมื่อยติ เฮ็ดเมื่อยแหม อ่อนเบิดคนก็เมื่อยเฮ็ดก็เมื่อย
เห็ดปวกตาบ
เมื่อยขึ้นรถซั่น
เห็ดปวกตาบจังได๋จะว่าเป็นหมู
เออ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 ฮะ
เห็ดปวกตาบคือเกิดเป็นหมูซั่นเด้ เฮ็ดว่าเห็ดปวกตาบเกิดเป็นหมูซั่นเด้ ว่าได้เฮ็ดหยัง
อืมหักจ่อย
ได้แกงก็ดีแล้วนะ วินาทีนี้
มันจะเบิดอายุขัยบ่วะเนี่ย
ขันปลาถึงมันบ่เป็นหยังเด้
แข็งแข็ง
อืม
อืมดอกใหญ่แข็ง ปลาใหญ่
เอาก็เอานั่นตัว
ปวดตาขึ้น
ปวกตาบ
อืม
อีแม่ว่าเห็ดปวกตาบจังไดมันสิมาเป็นหมู่พุ่นว่ะจักว่าซั่นดอกมันยังเป็นเห็ดปวกตาบ
นี่ อยู่ทางหลังอันก็เก็บก็มี เห็ดระโงกก็ได้ตั้งว่าดอกหนึ่ง
อือฮึ
ได้ตั้งว่าดอกหนึ่ง
อย่างน้อยก็ได้เห็นเห็ดอยู่เด้
มันกำลังเกิดไหม อ่ะไปนอน <laughs> ตัดกายเห็น
จัดการเฮ็ดหาวอดวอด พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวยีล้านนอนนั่นน่ะมีอีกอันหนึ่ง
ไหน
นี่ดิ
จังไหนแหน่ มันบ่ตาเห็นเนาะ
อืม อ่อนเอเลย
เอเด้เอเด้ตอนเก็บคือดีๆอยู่แล้ว
แข็งกระโหล
อืม
เหมือนมาหอดบานวัดแห้ง
อ่อนอ่อนอ่อนเอเล่ เอเล่เอเล่เอเล่
นี่ นี่จะเห็ดปวกตาบมันเห็ดปวกดีเลย
อืม
หน่อย
ตกตากก็เลยเกิดเป็น เฮ็ดหลาย โอ้ก็ได้เล่าดอกตูมมันเด้อ ใส่รองเท้าเด้อ
ล้างถ้วย
นี่ นี่จ้ะพี่น้อง
อืม
มันก็เอาดอกเทืองออกก่อนในแม่เอ
อยาก้ได้เห็ดดอกงอกเนาะ
ย อุ้ยจังแนวใดเว้ย
อืมอยากได้เห็ด
เฮ็ดเฮ็ดหา มันอยากได้เห็ดละโงกไปเก็บเห็ดมันปูใส่มาสองดอกตัว
แค่ที่หยิบมาหลายๆเยอะแยะไป
อู้มันบ่ใหญ่เนาะ น้อยโพดขี้คร้านเก็บ เปื่อยหมดแล้วนะแม่เอ้ย
นี่นะดอกสินะเต็มอยู่กำลังงามๆเนี่ย
พาที่ยังไม่ไปเก็บ
โอ้
ตลอดเก็บ
เอาไปไปเถอะเอาไปแล้ว ไปตูนเล่า ขึ้นหม้อให้ก็ขึ้นให้มันได้ก่อนเถอะแม่เอ้ยแต่เจ้าของมันยังขึ้นบ่ได้อยู่ <laughs> ถอย ขึ้นไปแล้วตอนนั้นจ้าจ้า เห็ดขมกระดอกงามงามจะแต่ว่าสวยดอกงาม กำลังเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บเลยหั่นเนาะ ขมวะบ่แล้วขม
นี่จ้ะ
ขมเปล่มเปล่ม
ไอ้ทุกคนบ่เปื่อยหรอพ่อแม่ ลวกเบิ่งเนาะ
เห็ดหน้าแล้ว
อู้มาอง ได้หลายเห็ดอยู่เด้อล่ะ
นะเต็มกระดุมอันเนี้ย
โอ้ยเปื่อย
เห็ดทานกับเห็ดทานเถาดอกเดียว
บ่เฒ่าปานใดเด้อล่ะ
เถาคือคนเก็บเลยว่ะ
บ่ ช่างว่า นี่เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะ โอ้บ่ธรรมดาเด้อค่ะทุกคน ได้แกงอยู่จ้ะ เต็มดงเลยจ้ะบุญ นี่ ใช่เรื่อยใช่ได้ใช่ได้ใช่ไล่ใช่ไล่ใช่ไล่นะคะใช่ไล่นี่จ้าทุกคนจ้า มันหมานอยู่จ้า ว่าได้แกงจ้า ขอบคุณที่รับชมเด้อจ้าพี่น้องจ้าพบกันในคลิปวิดีโอถัดไปจ้าบ๊ายบายจ้า